ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีสูตรมาคำนวณหวยให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็จะเป็นสูตร3ตัวบน นะครับ4ชุดเด่นนะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ <coughs> นะครับดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับ สำหรับการคำนวณนะครับผมเราจะใช้หลักแสนนะครับบวกหลักแสน นะครับบวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักสิบล่างนะครับบวกหลักสิบล่างนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็ผลลัพธ์นะครับบวกด้วย6นะครับ แล้วก็หลักร้อยบนนะครับบวกหลักร้อยบนนะครับบวกหลักร้อยบน บวกกัน3ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักสิบล่างนะครับผลลัพธ์นะครับ บวกด้วย2นะครับ ผมก็มาดูกันเลยนะครับ หลักแสนนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข8นะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับ ก็คือเลข2นะครับ ก็จะมีอยู่4หลักนะครับที่นำมาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม8บวก8บวก2บวก2นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ20นะครับ20นะครับแล้วก็จะได้เลข0นะครับมา1ตำแหน่งนะครับ0บวก6นะครับก็จะได้6นะครับอีก1ตำแหน่งนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักร้อยบนนะครับบวกกัน3ครั้งนะครับก็คือเลข5 นะครับแล้วก็บวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข2นะครับ ก็จะมีอยู่5หลักนะครับที่นำมาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ5บวก5บวก5บวก2นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ17นะครับ17นะครับเราก็จะได้เลข7นะครับมา1ตำแหน่งนะครับ7บวก2นะครับก็จะได้9นะครับอีก1ตำแหน่งนะครับรวมเป็น4ตำแหน่งนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวนะครับ4หลักนะครับก็จะมาจับ3ตัวนะครับผม นะครับ จับ3ตัวนะครับก็จะได้0 6 7นะครับ0 6 9นะครับ0 7 9นะครับ แล้วก็6 7 9นะครับ นะครับก็ได้ทั้งหมด4ชุดนะครับผม นะครับผลที่ออกนะครับผม3ตัวบนนะครับในงวดนี้นะครับก็คือ9 6 7นะครับ ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตัวโต๊ดนะครับผม นะครับ ก็ถือว่าเข้าตรงๆนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ ต่อไปนะครับ งวดต่อไปนะครับ หลักแสนนะครับผมก็คือเลข5นะครับ บวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลัก10ล่างนะครับ บวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข6นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ5บวก5บวก6บวก6นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ22นะครับ22นะครับเราก็จะได้เลข2นะครับมา1ตำแหน่งนะครับ2บวก6นะครับ ก็จะได้8นะครับอีก1ตำแหน่งนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักร้อยบนนะครับบวกกัน3ครั้งนะครับ ก็คือเลข9นะครับ แล้วก็บวกด้วย10ล่างนะครับอีก1ครั้งนะครับ ก็คือเลข6นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ9บวก9บวก9บวก6นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ33นะครับ33นะครับเราก็จะได้เลข3นะครับมา1ตำแหน่งนะครับ3บวก2นะครับก็จะได้5นะครับอีก1ตำแหน่งนะครับรวมเป็น4ตำแหน่งนะครับ4ตัวเด่นนะครับผม นะครับก็จะมาจับ3ตัวนะครับก็จะได้2 8 3นะครับ2 8 5นะครับ2 3 5นะครับ นะครับแล้วก็8 3 5นะครับ นะครับก็ได้ ทั้งหมดนะครับ4ชุด นะครับ ผลที่ออกนะครับผม3ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ 2 5 8 นะครับ ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตัวโต๊ดนะครับผม นะครับก็ถือว่าเข้าตรงๆนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ สูตรนี้ก็ไม่ยากนะครับ เป็นสูตรง่ายๆนะครับก็ลองให้ท่านผู้ชม คำนวณดูนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักแสนนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือ <coughs> เลข3 <coughs> เลข3นะครับ บวกหลัก10ล่างนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับ ก็คือเลข8นะครับผม นะครับขออภัยนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ3บวก3บวก8บวก8นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ22นะครับ22นะครับเราก็จะได้เลข2นะครับมา1ตำแหน่งนะครับ2บวก6นะครับ ก็จะได้8นะครับอีก1ตำแหน่งนะครับ ต่อไปนะครับหลักร้อยบนนะครับบวกกัน3ครั้งนะครับ ก็คือเลข2นะครับ แล้วก็บวก10ล่างนะครับอีก1ครั้งนะครับ ก็คือเลข8นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ2บวก2บวก2บวก8นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ14นะครับ14นะครับเราก็จะได้เลข4นะครับมา1ตำแหน่งนะครับ4บวก2นะครับก็จะได้6นะครับอีก1ตำแหน่งนะครับ รวมเป็น4ตำแหน่งนะครับ4ตัวเด่นนะครับผม นะครับก็จะมาจับ3ตัวนะครับก็จะได้2 8 4นะครับ2 8 6นะครับ2 4 6นะครับ แล้วก็8 4 6นะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4ชุดนะครับผม นะครับผลที่ออกนะครับผม3ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ2 8 6นะครับ ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับ นะครับการคำนวณนะครับก็ถือว่าเข้าตรงๆนะครับ สูตรนี้นะครับก็คำนวณย้อนหลัง3งวดนะครับเป็นสถิติให้ท่านผู้ชมได้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ต่อไปนะครับงวดประจำวันที่1สิงหาคมนะครับพ.ศ. 2563 นะครับ3ตัวบน4ชุดเด่นนะครับผม นะครับหลักแสนนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข8 นะครับ บวกหลัก10ล่างนะครับบวกกันอีก2ครั้งนะครับ ก็คือเลข5นะครับก็จะมีบวกกันอยู่4ตัวนะครับผม นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ8บวก8บวก5บวก5นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ26นะครับ26นะครับเราก็จะได้เลข6นะครับมา1ตำแหน่งนะครับ6บวก6นะครับก็จะได้12นะครับ ก็จะได้เลข2นะครับมาอีก1ตำแหน่งนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักร้อยบนนะครับบวกกัน3ครั้งนะครับ ก็คือเลข2นะครับแล้วก็บวกหลัก10บนอีก1ครั้งนะครับก็คือเลข5นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ2บวก2บวก2บวก5นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ11นะครับ11นะครับเราก็จะได้เลข1นะครับ มา1ตำแหน่งนะครับ1บวก2นะครับก็จะได้3นะครับอีก1ตำแหน่งนะครับรวมเป็น4ตำแหน่ง4หลักเด่นนะครับผม นะครับ ก็จะมาจับ3ตัวนะครับผมนะครับก็จะได้6 2 1นะครับ6 2 3นะครับ6 1 3นะครับ นะครับแล้วก็ชุดสุดท้ายนะครับผม2 1 3นะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4ชุดเด่นนะครับผม นะครับ นะครับก็รอลุ้นนะครับรอผล นะครับในงวดวันที่1สิงหาคมนะครับพ.ศ. 2563 นะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับ จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตร นะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้ นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ